ตาครับ ถ้าเลี้ยงวัวนี่ ต้องระวังมากขนาดไหนกับการเข้าที่ของเขานี่
โอ้ ระวังให้ ต้องระวัง มันดังนะ วัวตาผึ้งนี่ดัง จะวัวใครเข้าก็ได้ ก็ช่างเถอะ เขาไม่รู้ เขาว่าแต่วัวตาผึ้ง ตาผึ้งคนเดียวนี่แหละ ตาผึ้งก็ โอ้ ซีเรียส วัวตาผึ้งเยอะแยะเลย ทั้งตำบลเลย <laughs> เลยก็ต้องระวัง
อ๋อ
นี่มันเป็นอย่างนี้ ระวังตัวเอง ระวังอย่างนี้ ไอ้คนไม่รู้เขาก็ว่าแต่วัวตาผึ้ง วัวตาผึ้งมันเยอะเนาะ เราเห็นวัว <laughs> โอ้ เหนื่อย
วัวใครก็ช่าง วัวตาผึ้งหมดเลย
วัวตาผึ้งไง เจ้าของไม่รู้ วัวตาผึ้ง โอ้ย
แสดงตาผึ้งนี่ดูวัวดีกว่าเมียที่บ้านอีกนะใช่ไหม
โอ้ ตามตลอด
ไม่
ได้แต่สระขุดใหม่หรือไอ้ที่เขาสูบเขาอะไรนี่พยายามอย่าให้ลง ถ้าลงแล้วติดแล้วจบเลย
สระที่เขาสูบใหม่ ทำไมถึงว่างั้นคุณตา
โอ้ ถ้ามันเป็นโคลนนะ ถ้ามันลงมีโคลนเยอะๆ มันจะจมเลย จมแล้วก็รับรองว่าเสียแล้วเสียเลย ถึงจะยกได้ก็มันก็ไม่เดินหรอก
ทำไมครับคุณตา
ไม่รู้ วัวหน้านี้เนาะ วัวมันเพิ่งฟื้นจากไอ้หน้าเราดำนานะ
หน้าฤดูฝนนะ
เออ ฤดูฝน
อ๋อ
มันฟื้นยากนะ ถ้ามันติดหรือถ้าไปยกไปอะไรมันแล้วเนาะ น้อยที่จะฟื้น ที่จะรอดน่ะ
ครับผม
มีแต่ขายให้เขาชำแหละ
อ๋อ แค่นั้นเอง ชำแหละเป็นเนื้อกิโลเลย มี FC นะครับ ให้มาหาคุณตา <laughs> คนเก่งของเรา แอบนอนนะเมื่อกี้นะตา แอบนอนนะ
นอน เมื่อคืนมันออกลูก มันออกลูกตัวหนึ่ง
ออกลูกตัวหนึ่ง
มารอดูมัน มันเฝ้ามัน เอารกรวมกินรก
เอ้า ถ้าวัวกินรกจะเป็นยังไงคุณตา
มันไม่เป็นอะไรหรอก แต่ตามธรรมดาถ้าคนไทยเขาว่ามันเป็นยาของมัน แต่คนเราเสียดาย 100 200 เนาะ เสียดาย
ครับผม
200
อ๋อ คือถ้าเกิดว่าคนไทยบ้านเรานะ
เออ คนไทย คนสิงห์บุรีเขาว่า ให้มันกินไป เป็นยา เป็นยาของมัน เขาว่าอย่างนั้น
ครับผม
อย่างเราเขาว่ากินแล้วมันผอมอย่างนี้อย่างนั้น อันที่จริงไม่รู้จะจริงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย สงสัยจะไม่ใช่มั้ง แต่เราเสียดายกิน เสียดายของอร่อยเนาะ ขายก็ได้
ขายได้ด้วยนะ
ขายได้ครับ ไอ้อย่างพวกบางคนเขาขาย 300 แต่เราเอาแค่ 200
อ๋อ
150 ก็พอ
ครับผม
ไม่ต้องเอาเยอะ
ไม่ต้องเอาเยอะ เมื่อคืนคุณตาเฝ้าทั้งคืน
ไม่ถึงคืนหรอก ประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
ครับผม
ไม่ถึง 3 ชั่วโมง มันก็ออกแล้ว
ออกแล้วนะ ครับผม ก็ได้รกเรียบร้อย
ได้แล้วนี่แช่อยู่นั่นเลย ยังไม่ได้ส่งให้ใครเลย
ตาจะขายไหมนี่
ขายขายให้แม่บ้านที่เขา
เดี๋ยว
อ๋อ ไม่รู้ยังไงหรอก ว่าจะขายเองเลย แต่ไม่รู้จะเอาไปให้ใคร
ครับผม ชุดละ 200
เออ 200 ก็พอ ไม่ต้องเอาเยอะ ตามธรรมดานี่คนหมู่บ้านนี้เขาขาย 300 300
ครับผม
เขาไม่เคยกิน ตาแต่ก่อนกิน กิน แต่ทีนี้กินไม่ได้ทุกวัน แพ้
แพ้อะไรครับคุณตา
แพ้รกวัวนี่แหละแต่ก่อน
เอามีอย่างนั้นด้วย
มี ถ้าแพ้เนี่ยมันจะคันนะ มันจะคันตอนแรกมันคันหน้าก่อนคันปากคันหน้าตอนนี้มันก็ทั่วเลยทีนี้
อ๋อ ไปทั่วร่างกายเลย
ทั่วเลยตาเคยแพ้ เคยหายไปครั้งหนึ่งลองกินดูอีกไม่ค่อยเป็นไรพอกินเที่ยวหลังหน่อยหนึ่งมันก็เริ่มเอาอีกแล้วโอ้ไม่เอาแล้วไม่ไหวไม่กินเลย
อ๋อ ไม่กินเลย ครับผม
ขายดีกว่าไม่กิน
เห็นคุณตาบอกว่าคุณยายจะให้ขายวัวทิ้งหมดเลย
ไม่ได้ขายหมดหรอก เขาจะขายกี่ตัวก็ไม่รู้หรอกแต่
อืม
เขาพูดอย่างนั้นแหละเมื่อกี้นะ
ครับผม
เมื่อเช้ามีคนมาหาซื้อเขาว่าจะขายมั่งจะเลาะขายแต่พวกตัวไหน ไม่มีลูกมั้ง
อันนี้คือวัวของคุณตานะ เหลือกี่ตัวครับตอนนี้
นี่มัน20ตัวเองคลอดเมื่อคืนก็21ตัว
21ตัว
เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
ครับผม
ไอ้ลูกพิงอีกเนี่ยได้พิงอีก
คุณ ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายแล้ว
<laughs> ตอนนี้เหลือตัวผู้กี่ตัวคุณตา
อีตัวผู้ประมาณ2 3 4ตัวแต่ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวผู้4ตัว อ๋อ
ยังเล็กอยู่
ครับผม
ยังเล็กมันมีตัวใหญ่ลง
ประสบการณ์เลี้ยงวัวของคุณตาที่เลี้ยงมานะ ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ คุณตาคิดว่าวัวสายพันธุ์พื้นบ้านเรามันเหมาะสำหรับคนแถวบ้านเราไหม
เหมาะให้
ทำไมถึงว่าเหมาะครับคุณตา
มันเลี้ยงง่ายเนาะ
เลี้ยงง่าย
พื้นที่เราเลี้ยงง่ายนี่ มันกินไม่ยาก
ครับผม
กินง่ายยังไงมันก็กินแล้ววัวนี่พวกนี้
อืม
แต่ อย่างพวกบรามันพวกอะไรนี่มันกินยาก
ครับผม
เลี้ยงยาก ไอ้พวกหูยาวนะ
ครับผม
แต่ถ้ามันอย่างพวกนี้มันไม่เป็นไรหรอกมันกินง่าย
ห้ามหูยาว
ไอ้พวกหูยาวที่เขาเลี้ยงกันไอ้พวกลาวพวกอะไรเขาชอบเลี้ยง
วัวฮินดูบราซิลนะ
ที่เขา เลี้ยงยากไอ้พวกนั้น
อืม ครับผม
คือพวกนี้ไม่ได้หรอก
สายพันธุ์นี้ง่าย คุณตาได้ขายบ้างแล้วหรือยังครับปีนี้
เขาขายไปกี่ตัวไม่รู้ขายไปแล้วขายไปเรื่อยๆเลยตัวใหญ่ก็ขายใหญ่ก็ใหญ่หน่อยก็ขายเลย
อืม ครับผมอันนี้คุณตาออกมาตั้งแต่กี่โมงครับนี่
โอ้มาแต่เช้าเลยหุงข้าวเสร็จก็ปล่อยมาเลย
คนได้กินข้าวยังนี่
นี่กินเพิ่งกินแล้วกลับมาปล่อยให้มันเดินนี่
อ๋อมัดไว้
มัดไว้ไปกินข้าวก่อน
อ่า
กินข้าวก็ไปกินข้าวเช้าก็เที่ยงพอดีเลย
ครับผม
ไปกินตอนเที่ยงแล้วนะ
อืม
กลับมาก็มาปล่อยให้มันเดินมานี่
ครับผม แล้วให้น้ำยังไงครับคุณตานี่
ไหนวัวนะ
ครับผม
มันไปกินเองปล่อยมันก็ไปกินในโวในน้ำ
อ๋อพอกินเสร็จแล้วก็เข้ามาคืน
เหมือนน้องถนน กินแล้วมันก็เดินมานี่คือมาดักรออยู่นี่กลัวมันเข้าไอ้
อ๋อ ครับผม
นั่นเขา
ครับผมคุณตาครับสิ่งที่ต้องระวังเนาะ วัวไปกินน้ำบ่อระวังอะไรบ้างครับคุณตา
นะ
เวลาไปกินน้ำสระนี่ต้องระวังอะไรบ้าง้
โอ นี่ไม่มีอะไรพวกสระพวกนั้นไม่เป็นไรแต่สระขุดใหม่หรือไอ้ที่เขาสูบเขาอะไรนี่พยายามอย่าให้ลงถ้าลงแล้วติดแล้วจบเลย
สระที่เขาสูบใหม่
นี่
ทำไมถึงว่างั้นคุณตา
โอ้ถ้าเป็นโคลนนะถ้ามันลงมีโคลนเยอะๆมันจะจมเลยจมแล้วก็
อ๋อ
รับรองว่าเสียแล้วเสียเลย ถึงจะยกได้ก็มันก็ไม่เดินหรอกมันมี
อืม ทำไมครับคุณตา
ไม่รู้วัวหน้านี้นะวัวมันเพิ่งฟื้นจากไอ้หน้า เราดำนานะหน้า
หน้าฤดูฝนนะ
ฤดูฝน
อ๋อ
มันฟื้นยากนะถ้ามันติดหรือถ้าไปยกไปอะไรมันแล้วนะ น้อยที่จะฟื้นที่ จะรอดนะ
ครับผม
มีแต่ขายให้เขาชำเละแค่นั้นเอง
อ๋อชำแหละเป็นเนื้อกิโลเลย อ๋อ
นี่
แสดงว่าถ้าเกิดว่าวัวที่เพิ่งออกจากฤดูฝนเนาะ ที่เพิ่งได้เดินนะต้องระวังเรื่องนี้เลย อืม
นี่อย่างสระนี่เขาขุดอย่างนี้นี่
ครับผม
ข้างๆนี่ถ้าเผลอไปลงเสร็จเลยนะ จมเลยเหรอ
อืม ครับผมแต่ถ้าเป็นสระธรรมชาติก็ได้
จมแล้วมันจะ ดินแข็งไม่เป็นไร
ครับผม
มันไม่มีอะไรหรอกเรื่องยาเยอะไม่มีหรอก
อืม
มันมีแต่นี่แต่ระวังแต่มันจม
ครับผม
ไอ้จมแล้วไม่ต้องเอาวัว ก็จมบ่อย ไอ้วัวพวกนี้ฝูงนี่ขายทิ้งบ่อย นะเอาโรคมาดึงได้แล้วมันเดินแล้วนะมันยังนอนแล้วทีนี้ไม่เดินเลยไม่ลุกเลยทีนี้
อืม อืม
มันยังเสียต้องขายทิ้งหมด
ครับผม
นี่ไอ้พวกจมดินจมโคลนไม่รู้มันเป็นยังไง
อืม ต้องระวังเลยเนาะ
เดี๋ยวตาระวังดีนะไม่ให้ดูพื้นที่ด้วยดูดินด้วย
เอาสมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมจะให้วัวไปกินน้ำนี่ ผมต้องดูบ่อยังไงบ้างหนึ่งห้ามเป็นบ่อที่ขุดใหม่ สองห้ามเป็นบ่อที่ เขาสูบน้ำ
ที่เขาสูบอะที่เขาสูบถ้าดินมันยัง ข้างบนแข็งหน่อยนึงแต่ข้างล่างมันยังนั่นอยู่ถ้าลงไปแล้วนี่ตาเคยจมสระนี่นี่ โอ้ยดึงยังไงก็เอาไม่ขึ้น ต้องเอารถมาดึง
อืม
มาแต่ดีนะมันยังเดินได้ตัวนั้นมันเดินได้อยู่ ตอนจมที่นาตัวเองที่ให้รถแมคโครลอกนั่นแหละ
ครับผม
เสียเลย
อ๋อ
ต้องขายทิ้งเลย
ขายเป็นเนื้อ
2-3 พันเขาให้เลยแต่เขาให้
วัวตัวหนึ่งนะ ถ้าล้มนะคุณตา
ได้แค่นั้นเลย
อ
ไม่ได้เยอะหรือก
ม ครับผม
กี่พันนี่ยากมากเลยเขาให้แค่นั้น
ครับผม
คือวัวมันเสียแล้วเขาว่างั้น
อ๋อ
ขายทิ้งบ่อยเรื่องจมดินจมโคลน
ครับผม
ตาเนี่ยจมตลอดนี่สระในนี่สระเก่าเขา ไอ้นั่นก็จมเหมือนกัน
ครับผม
สองครั้ง พอครั้งสุดท้ายตายเลย จบเลย
โอ้ ครับผม
นี่พวกเรื่องลงสระ
หนึ่งเรื่องสระนะ
สระที่เขา เออ สระที่เขาสูบแล้ว
ครับผม
ทีนี้หญ้ามันขึ้นเนาะ ดินมันยังไม่แข็ง ไม่แข็งไอ้ข้างล่างเนี่ย
ครับผม
แต่หญ้ามันขึ้นแล้ว ข้างบนมันขึ้น มันแข็งแข็งหน่อยข้างบน พอมันลงไปพรึบพรึบก็จะจบเลย อยู่เลย
อ๋อ มันชื้นด้วยนะคุณตาเนาะ
นี่ที่ข้างล่างอยู่
ครับผม
ทีนี้เลยไม่ต้องเอาเลยวัว สองครั้งจบเลย ครั้งสุดท้าย กูบอกแล้ว มึงไม่เข็ด มึงลวงหาเรื่องจนได้ <laughs> ครั้งล่าสุดจบเลย
แสดงว่าถ้าเกิดว่าเอาวัวออกจากคอกใหม่ๆ ต้องระวังเรื่องนี้เลย ทำไมวัวที่เพิ่งออกจากคอกช่วงฤดูฝนมันล้มง่ายคุณตา
มันไม่มีแรง มันยังไง ส่วนมากเห็นบ่อย มันจะเป็นบ่อยนะ ทุกคน ไม่ว่าแต่เจ้าไหนหรอก ลูกมันออกมานี่สวย
อ๋อ
เออ เสียดาย
พ่อพันธุ์ที่คุณตาจะเก็บไว้นะ
เออ ไอ้ที่ว่าจะเก็บไว้ที่โกรธไปกินเหล้าเมานะ
ครับผม
เออ ยังไงเว้ย ลูกมันสวยนี่ยังอยู่อีกสองสามตัว
ที่มันทับในคอกนะ
เออ ในคอก
ครับผม คุณตาได้ปลูกยงปลูกหญ้าให้วัวบ้างไหมนี่
เออ ปลูกหน้าฝนปลูก
ฤดูแล้งนี่แหละครับ
เออ ฤดูแล้งมันปลูกไม่ได้แล้ว
ทำไมครับคุณตา
มันไม่มีน้ำในสวน
อ๋อ
ไม่ได้ขุดบ่อขุดอะไร
ครับผม
มีน้ำประปาขี้เกียจ มันไม่ปล่อยให้มันกินหน้านั่นเราปล่อยให้กินหมดแล้ว มันไม่ปลูกแต่หน้าฝนอย่างเดียว
ครับผม
ปลูกก็ปลูกไอ้พวกกินนี่สีม่วงเลย ไม่ได้ปลูกไอ้เนเปียนี่อะไรกับเขา
ทำไมครับคุณตา
ไม่ มันต้องเอาไอ้เครื่องบดเครื่องอะไรอีกเยอะแยะ ขี้เกียจ ไอ้กินนี่สีม่วงมาเราเกี่ยวใส่เกี่ยวใส่ให้มันกินสบายกว่า
หลายขั้นตอนเนาะคุณตาเนาะ
ไหนต้องบดต้องตัด โอ้ ไม่ยาก มันยาก
ครับ ไม่เอา ครับผม ตาครับ ถ้าเลี้ยงวัวนี่ ต้องระวังมากขนาดไหนกับการเข้าที่ของเขานี่
โอ้ ระวังให้ ต้องระวัง มันดังนะ วัวตาผึ้งนี่ดัง จะวัวใครเข้าก็ได้ ก็ช่างเถอะ เขาไม่รู้ เขาว่าแต่วัวตาผึ้ง ตาผึ้งคนเดียวนี่แหละ เอาตาผึ้งก็ โอ้ ซีเรียส วัวตาผึ้งเยอะแยะเลย ทั้งตำบลเลย <laughs> เลยก็ต้องระวัง
อ๋อ
นี่มันเป็นอย่างนี้ ระวังตัวเอง ระวังอย่างนี้ ไอ้คนไม่รู้เขาก็ว่าแต่วัวตาผึ้ง วัวตาผึ้งมันเยอะเนาะ เราเห็นวัว <laughs> โอ้ เหนื่อย
วัวใครก็ช่าง วัวตาผึ้งหมดเลย
เออ วัวตาผึ้งไง เจ้าของไม่รู้ วัวตาผึ้ง โอ้ย
แสดงตาผึ้งนี่ดูวัวดีกว่าเมียที่บ้านอีกนะใช่ไหม
โอ้ ตามตลอด
ไม่เคยห่างนะ
เออ วัวเจ้าของเจ้าอื่นไม่มีใครตามหรอก ไม่มีใครเลี้ยงหรอก
ครับผม
มีตาคนเดียวนี่แหละที่เลี้ยงดู
อ๋อ แต่พอวัวเข้าสวนบอกว่าวัวตาผึ้ง
เออ วัวตาผึ้ง ใครเห็นก็ โอ้ วัวตาผึ้งเลย เออ วัวตาผึ้งทั้งหมดเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูขายหมด งานที่จริงไหม เออ วัวตาผึ้งไม่เป็นไร เดี๋ยวขาย มีอย่างไรนะคน
คือถ้าขายหมดคงจะไม่มีวัวตะผึ้งแล้วทีนี้ หรืออาจจะมีอยู่
ไม่รู้เลย ไอ้คนดังอย่างนี้ <laughs> ขนาดหน้าฝนนะ หน้าฝนนะ วัวอยู่ในคอกนะ ตอนนั้นนะ ไอ้ข้าวมันก็ขึ้นมาใหม่เนาะ มันกำลังสวย เลยคนลูกตะกอไปทำนู่นใกล้บ้านสวาย เขาตื่นเช้าไปดูข้าวเขา วัวมันลง สงสัยวัวบ้านสวายมั้ง ไอ้เจ้าของเขาดู เขาไล่ออก พอกลับมา ตา วัวตามีกี่ชุด เขาว่า ก็ถาม
<laughs>
เอ๊ะ ทำไมถามแปลก ใช่ วัวตามีกี่ชุด มีแค่นี้แหละเนาะ แล้วปล่อย อ้าว แล้ววัวลงข้าวหนู หนูถามเขา เขาว่า วัวตะผึ้ง วัวตะผึ้งอะไรไปลงนู่น เขตไอ้ตำบลหนองเหล็กนู่นน่ะ ไอ้วัวไอ้ตาเพิ่งไล่ออกเนี่ย วัวอะไรจะไปอยู่ทั่วนู่น
ครับผม
นั่นแหละ เขายังพูดว่าวัวตะผึ้ง
อันนี้คนดังนะนี่
นี่แหละ ระวัง ระวังตลอดเลย ไม่ได้เป็นขี้ปากคน
ครับผม ทำดีไว้ก่อนเนาะคุณตาเนาะอย่าให้เขาว่าได้เนาะ
เหนื่อย โอ้ จะให้เขาว่า คนน่ะ คนบ้านกันบ้านอะไรว่า ต้องเฝ้าบ้านทำไม นาเขาปล่อย ปล่อยไปเถอะ ตาไม่ปล่อยหรอก ก็ตามนี้เลยว่าต้องเฝ้าทำไม นาเขาปล่อย ตาไม่เอา อย่างนั้น
ครับ
อย่าไปกินของเขา เสียเงินเสียทองอีกเนาะ
ตาบอกว่าต้องทำใจถ้าเลี้ยงวัว
โอ้ ทำใจขี้ปากคนน่ะเนาะ เราต้องทน อันที่จริงไม่ใช่ของเรา เขายังว่าของเราอยู่ ถ้าเป็นคนใจร้อนใจอะไรก็ไปก็ผิดกันอะไรกันอีก
ทะเลาะกันนะ
ทะเลาะกันเนี่ย
ครับผม
ตาเคย แต่ก่อนใจร้อนก็เคยครั้งหนึ่งทะเลาะเรื่องวัวอย่างนี้แหละ แต่ทุกวันเลยเลิกแล้ว ไม่เอาแล้ว
ใจเย็นลงละ สาเหตุที่ทะเลาะกันนี่เพราะอะไรคุณตา
ก็เพราะไอ้เรื่องนี้แหละ ไอ้วัวเราไม่ได้ไป เขาว่าวัวเรา ว่าแต่วัวเรา ไอ้เรื่องนี้แหละ
ครับผม
มันมานาน มีมานานแล้ว ตั้งแต่วัว 30-40 ตัว 30
อ๋อ เมื่อก่อน 30-40 ตัวเลย
โอ้ เยอะ ถึงเลย 30 กว่า
ถึงได้บอกว่าวัวตาผึ้ง วัวตาผึ้งเหรอ
ขนาดยังหมู่ 2 อยู่หมู่ 2 หลานบอกว่า มันไปบ้านไหน อบต. เตี้ยน่ะ มันเดินตามลาดยาง เอาวัวใครนี่ วัวใคร ไอ้มีคนเขตนั้น มีคนเขาบอกว่าวัวตาผึ้ง วัวตาผึ้ง ไอ้หลานว่า เออ ถ้าวัวตาผึ้ง เดี๋ยวจะเอาปืนยิงกินเดี๋ยวนี้แหละ แกไม่ว่าอะไรหรอก วัวตาผึ้ง หลานมันโกรธแทนไง
ครับผม
หลานมันโกรธแทนว่า ยิงกินเดี๋ยวนี้แหละ พอไปมาไป ทำอะไรอย่างนั้น วัวฉันเอง อ้าว นั่น
ครับผม
เห็นไหม
มันมีที่มาอย่างเงี้ย
นี่ มันแปลกทำไมคนมาเจาะจงมาอะไร วัวตาผึ้งเยอะ แล้ววัวตาผึ้งเยอะมา